จังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็กมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตวหน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทาไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ ไม่ชัจังวายสักว่าทำไมพี่แรปจังวายสักวกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเบาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพ่อกูเต้นกันอย่างปรากกันอย่างเปรี้ยวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียวเด็กๆเ,เขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด,ด,ด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้เวลาแล้วไม่ค่อยรู้เวลาไม่ดูกี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหวพระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมะจริยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวา์ลำโพงมัน อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดาเฮ้ยมึงแอ็คจังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็กมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไวสัตว์ทำไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไวสัตว์ สัตว่าทำไมพี่แรปจังวายสั์มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลยสิคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดวิดเฮียพอปรามาณอยากให้มันกลนลิมิตแล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลิขิตแอกกันน้อยๆอย่าไปแอกกันให้มากแอกกันค่อยๆไม่ต้องแอกกันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันที่พอบกันมาหล่อเสือกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายยังกลับไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพันนั้นเข้ามาสูงเข้ามาต่ำเงินก็เหมือนเลือดอรย ากให้มึงเลือกเข้ามาอย่างถ้าไม่นับเป็นพี่น้องไม่ต้องเสือกเข้ามาสัตภาพมุดยบเช้าไอสัตมึงมีสิทธิแค่เช้าไอ้สัตวไม่สนิทจะเราไอ้สัตม์ก็คสายติดในรองเท้าไอ้สัตพวกมึงว่าแต่เขาไอ้สัต What you talking a bout ไอ้สัตพวกมึงมีกี่เมาไอ้สัตพวกกูเรียวนอดไปเย็นสาวไอ้สัตเฮ้ยมึงแอคจังไว้สัตวใครเป็นแบกมึงไว้สัตทำเป็นแอคจังไวสัตหน้าหมดแม็กจังไว้สัต์ทาไมแอคจังไวสัตว์มึงมันแซบจังไวสัตว์ my chat and wise what and why i might be wrapped in wise.